650 2สูบเรียงนะครับ นะเครื่อง สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 สามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้า website นะครับ www.dbigbike.com หากจำ website ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอ website ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมี YouTube Channel นะครับ Channel DBigbike สำหรับท่านที่ดูอยู่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะครับและถ้าถูกใจคลิปยังไงฝากกดไลค์ด้วย ผมจะได้เช็ค feedback นะครับว่าชอบกันหรือเปล่า วันนี้ผมมีเรื่องราวมานำเสนอนะครับคือเจ้า4คันนี้ Kawasaki 650 นะครับ นะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าหน้าคลาส650 ของ Kawasaki ทำรถออกมาเยอะมากๆเลยนะครับแต่หลายคนจะเข้าใจว่าอ๋อมันก็รถคนละรุ่นก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนรถทั่วไปนะครับที่ว่าทำหลายอย่างที่ต่างกัน แต่ณตรงนี้นอกจากคำว่า Kawasaki ที่เหมือนกันแล้วเจ้า4คันนี้ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดเลยคือเครื่องบล็อก650 2สูบนะครับเป็น2สูบเรียง inline ข้อเหวี่ยง วางองศา180นะครับ เพียงแต่นะ4ตัวเนี่ย จะ ทำรถที่ออกจากคนละสไตล์กันนะครับ เรามาดูคันแรกเลยแล้วกัน คันขวาสุดคันนี้นะครับสีเขียว เจ้าคันนี้คือ Kawasaki Z650 นะครับ Z650 จริงๆมันมาแทนนะซีรีส์เจ้าตัว ER6n แหละแต่ผมว่าพื้นฐานมันคือ ER6n แหละแต่เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเป็น Z650 นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ คือเจ้า Ninja 650 Z650 กับ Ninja 650 2คันเป็นโมเดลปี 2017 ทั้งคู่เลยนะครับ และตัว Ninja 650 มันก็คือ Full Fairing ของตัว Z650 นะครับพื้นฐานโครงและเครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกัน แล้วพอมาถัดมานะครับ ตัวนี้ คือ Vulcan S นะครับ S650 มันซึ่งฉีกเลยอาจจะคนจะไม่ค่อยเห็นเยอะนะครับด้วยรถเนี่ยตัวรถเนี่ย ถามว่าเป็นรถที่ขี่ดีนะครับเพียงแต่ณตลาดผมว่าถ้าเทียบกับ3รุ่นน่ะ ER หรือ Z650 หรือ Ninja หรือว่า Versys เนี่ย จะเยอะกว่าเมื่อเทียบอัตราส่วนกันนะครับ แต่พื้นฐานที่บอกโครงไม่เหมือนคนอื่นเลยมีเครื่องยนต์อย่างเดียวที่ใช้เป็นซีรีส์650 เหมือนกันนะครับ2สูบเรียง inline นะครับ ทรงรถเนี่ยบ้านเราจะชอบเรียกคำว่า chopper นะครับจริงๆเขาเรียกกันก็คือตัวนี้คือเรียกว่าทรง cruiser นะครับ chopper cruiser แต่ส่วนใหญ่คนไทยเราจะเรียก chopper มากกว่าอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราถนัดกันนะครับ พอมาดูคันต่อมา คันนี้คือ Versys นะครับ Versys 650 เป็นโฉม LT โฉมที่ 2 ละ ตัวรถเป็นปี 2016 นะครับ ก็พื้นฐานคล้ายๆกับมันก็จะแยกซีรีส์จาก Ninja กับเจ้า ER หรือว่า Z เนี่ยออกมาคล้ายๆกับ Vulcan นะครับ คือเป็นทรง Dual Purpose หรือที่เราเรียกกันว่ารถ Touring นะครับ ตัวรถคือทรงเขาเรียกทรงว่าทรง Dual Purpose นะครับ ก็เหมือนกันก็ยังคงใช้เครื่อง 650 2 สูบเรียงนะครับ นะเครื่องบล็อกนี้ก็คือจะเป็นเครื่องอารมณ์เดียวกับ เอาว่าสี่คันน่ะเครื่องเหมือนกันหมดเลย นะของ Kawasaki นะครับ เรามีทุกรุ่นเลยตอนนี้ ก็จริงๆเนี่ยจริงๆตอนแรกผมกะจะ ER เข้ามาแทรกเนี่ยนะ ER มันก็คือ Z อย่างที่ผมบอกครับ แต่เพียงแต่นะปี 17 ER ไม่ได้ผลิตละ เปลี่ยนเป็น Z650 นะครับ แต่ถามว่า feeling นะ Z กับ ER ผมว่ามันก็คือตัวเดียวกันแหละ เพียงแต่โอเคเขาเปลี่ยนชื่อ Kawasaki เปลี่ยนชื่อเป็น Z นะครับ ด้วยทรงเนี่ยจริงๆถ้าสังเกตนะมาดูในเรื่องหลายๆอย่างอย่างพวกเรือนไมล์อ่ะ สังเกตว่าจะคล้ายๆกันนะยุคหนึ่งนะครับ อันเนี้ยไมล์ของเรือนไมล์ของ Versys ใช่ไหมครับ และนี่ก็คือเรือนไมล์ของ S Vulcan S650 นะครับ คล้ายๆกัน แต่เพียงแต่โอเคนะโมเดล Gen 17 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ถ้ามาดูในตัวเก่าของ Ninja 650 ก็จะใช้คล้ายๆกับเจ้าตัว Versys กับ Vulcan นะครับ เอาว่าคล้ายๆกันแหละ ER ก็เช่นกัน ER ก็เช่นกันนะครับเนี่ยเห็นนะนี่คือ ER นะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยถามว่าตอบโจทย์นี้บอกรถมันเป็นคนละสไตล์กันนะครับเอาว่า อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันต่างอะไรกันยังไงนะครับ เอาผมพูดคร่าวๆแล้วกัน ด้วยตัวรถเนี่ย Z650 มันคือ Naked Bike เลย Naked ก็คือจะเป็นท่านั่งท่าตรงนะครับ แขนก็คือจะเป็นแขนตรงทุกอย่างคือเป็นท่านั่งตรงเอาว่ารถเป็นอารมณ์เหมือนรถอเนกประสงค์นะครับ ขี่ทั่วไปขี่ในเมืองออกทริปอะไรได้หมด พอมานะตัว full fairing ทั่วที่มันเป็น Ninja 650 มันจะมีเปลือกสังเกตก็คืออย่างที่บอกมันคือ Z แต่มีเปลือกนะครับ สิ่งที่มันจะเปลือกนอกจากเพิ่มความเป็นสปอร์ตขึ้น มันได้เรื่องการแหวกลมหรือ aerodynamic นะครับ ในกรณีถ้าเราวิ่งเร็วๆ ระหว่าง naked อย่าง Z หรือ ER นะครับกับ Ninja ถ้าเกิดขับตีคู่ไปจะรู้เลยว่ารถที่ไม่มี shield เนี่ยจะโดนลมต้านแบบ เต็มๆเลยนะครับ ซึ่งพอเรามี shield เนี่ยเห็นไหมครับ ลมมันจะปะทะเข้าหน้ารถแล้วมันจะเลยณตำแหน่ง shield มันจะเลยหัวเราไปพอดี ซึ่งเวลาเราขับถ้าวิ่งทางไกลมันจะไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันเราไม่ต้องต้านลม แต่พอเป็น naked อาจจะเหนื่อยหน่อย พอมาทรงเรื่อง cruiser เจ้า S นี่ บอกเลยเลยว่าวิ่งเนี่ยด้วยท่านั่งเนี่ยท่านั่งขาจะเหยียดไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ดูพักเท้านะตำแหน่งพักเท้าจะเหยียดไปข้างหน้าสไตล์รถ cruiser นะครับแล้วแขนจะกลางๆหน่อย ทำท่าเอาง่ายท่านั่งจะเหมือนเป็นตัวต้านลมเต็มๆเลยแหละตั้งแต่แขนยันขาเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าโอเคมันก็เป็นอารมณ์รถสายชิลครับไม่ได้ไม่เน้นวิ่งความเร็วมากแต่ รถเนี่ยถามว่าขับขี่เนี่ยผมว่าเป็นรถในบรรดา4คันนี้มันเป็นรถที่ขับนุ่มและขับสบายที่สุดเลย เพียงแต่โอเคถ้าเกิดบอกว่าเราจะไปออกทริป ไปเจอกับพวกรถออกวิ่งกันเร็วๆอาจจะเหนื่อยกับเขาหน่อยไม่ใช่เครื่องมันไปไม่ไหวนะครับเพียงแต่ลมมันต้านเต็มๆเลย แต่ถามว่าโอเคถ้าไปเรื่อยๆกับพวกทริปที่ว่าขี่กันเรื่อยๆนะครับคือยืนพื้น100 120เนี่ยก็ไปกับเขาได้สบายครับนะตัว Vulcan S650 นะครับ ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขับดีนะมันสบายแล้วมันนุ่มจริงๆแต่รถเนี่ยอย่างที่บอกในตลาดมือสองไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะด้วยความรถใหม่เนี่ยคนจะไปเทเล่นนะตัว 650 ตัวอื่นมากกว่าเพราะว่ามันจับกลุ่มกันคนละสไตล์กันเดี๋ยวแล้วนะครับ อันนี้อารมณ์มันจะไปเบียดพวกอย่างที่บอกถามว่าณค่ายอื่น อย่างตอนนี้ถ้าเป็น Honda ก็มี Rebel 500 ขึ้นมาตีใช่ไหมครับ ก็ต้องดูตลาดกันไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ส่วนคันนี้ Versys Dual Purpose เอาว่ามันก็เป็นรถทรงอเนกประสงค์นะครับ คล้ายๆเกือบจะคล้ายกับ Naked แต่ด้วยตัวรถเนี่ยขนาดมันจะค่อนข้างใหญ่กว่าเขาหน่อย แล้วรองรับเอาว่าสายเดินทางนะครับเนี่ยอย่าง rack เนี่ยตัวนี้ สามารถใส่ปี๊บเพิ่มหรืออะไรได้ แล้วตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับชิล เอาว่ารถสายเดินทางเลยแหละ มันมาพร้อมกับชิลว่าชิลหน้าเลยนะครับ ซึ่งด้วยตัวรถเนี่ยมันจะเป็นไม่เชิงเป็น full fairing นะครับ จะเรียกเขาว่าเรียกว่า half fairing มากกว่า เห็นไหมครับ ด้วย fairing มันจะมาแค่ครึ่งเดียว นาในส่วนนี้แค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วส่วนล่างก็คือจะเป็นอก มันจะไม่เป็น full fairing เหมือน Ninja นะครับ ซึ่ง Ninja ว่ามันจะเป็น full fairing จะดูสปอร์ตเลย แต่นะ Dual Purpose ตัวนี้ที่บอกมันจะเป็นอารมณ์แบบ ไม่ใช่ naked แล้วก็จะมี fairing หน่อย เป็นรถอารมณ์ dual purpose นะครับ รถท่านั่งอันนี้จะตรง กว่าพวก ER หรือ Z อีกนะ อย่าง Z มันอาจจะมีงุ้มๆแบบก้มๆนิดนึง เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปหน่อย แต่นะตัว Versys นี่จะเป็นอารมณ์ท่านั่งที่ขี่สบายที่สุดแล้วก็ขาจะเหยียดลงไปข้างล่างนะครับ ไม่เหมือน cruiser ซึ่ง feel มันก็จะต่างกัน ถามว่า เอาไงถ้าสี่รุ่นเนี่ยผมว่ามันก็คนละ feel กันเลยนะครับ โดยทรงท่านั่งสี่ท่าสี่สไตล์เลย จะคนถามว่ารุ่นไหนดีกว่ากันตอบไม่ได้ครับ อยู่ที่คนชอบเลยนะ โอเค พื้นฐานหัวใจมันเหมือนกันคือเรื่องของเครื่องยนต์ 650cc ของ Kawasaki ที่เป็น 2 สูบเรียงนะครับ เพียงแต่โอเค มันก็อยู่ที่โจทย์แล้วว่าคนจะชอบเรื่องของสไตล์แบบไหนและการท่าขับขี่นะครับ อย่างที่มาบอกแม้กระทั่ง Ninja หรือ Z650 เนี่ย พื้นฐานมันคือตัวเดียวกัน แต่ถ้าสังเกตเรื่องของแฮนด์เห็นไหมครับแฮนด์ในเนี้ยถ้าแฮนด์ Z มันจะอารมณ์แบบถ้าเป็นท่านั่งแบบอารมณ์แบบกลางๆออกไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูล Ninja เกือบจะเป็นแฮนด์จับโช้คแล้วแต่สังเกตองศาแฮนด์ไหมครับ มันจะงุ้มศอกเข้ามามากกว่าตัว Z นะครับ ซึ่งว่าท่านั่งก็จะเป็นสไตล์คนละสไตล์นะครับ อย่าง Ninja อาจจะก้มนิดนึง ก้มเยอะกว่า Z หน่อย อารมณ์ให้มันเป็นสปอร์ตนะครับแต่ถามว่าจะก้มเหมือนพวกตระกูล ZX10 หรือไม่ไม่ขนาดนั้นครับ พวก ZX10 นั้นจะเป็นอารมณ์แบบแฮนด์จับโช้คเลย ซึ่งมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง โดยรวมนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเอาว่ามาจอดโชว์แล้วกันว่า เรามีทุกรุ่นเลยแต่จริง ที่เห็นจอดตรงนี้เนี่ยไอ้4คันข้างหน้าเนี่ย3คันมีเจ้าของละ แต่โอเคอยากจะเอามาให้ดูนะครับว่าร้านเราอย่างที่บอกเรามีเกือบทุกรุ่นเกือบทุกยี่ห้อนะครับร้านดีเจริญยนต์ นะตรงนี้ MX-5 นั่นก็ขายนะครับมาด้า ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะมีรถยนต์เริ่มเข้ามาแซมๆแล้วบ้างเพราะที่ใหม่ผมจะใหญ่เลย ก็คือจะมีรถมีเปิดแผนกในเรื่องของรถยนต์ขึ้นมาด้วยแต่เราจะเล่นเป็นพวกรถพวกเกรดพรีเมียมนะครับ โอเคไงถูกใจนะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยแล้วผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ต้นเดือน6มิถุนาปี60นะครับ ผมจะย้ายร้านไปจากทันที่ที่นี่คือถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับ จะย้ายออกไปเส้นนอกก็คือเส้นวงแหวนกาญจนาเส้นใหญ่เลย ทุกคนน่าจะไปกันไปหากันง่ายขึ้น อย่างตัวสาย2ยังต้องเข้าซอยมาหน่อยใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะอยู่เส้นนอกไม่ไกลจากตรงนี้ครับ แต่ตรงนั้นโอเคสิ่งที่ได้คือสถานที่จะใหญ่ และที่บอกเนี่ยอย่างตอนนี้ข้างในมันเต็มผมเลยต้องมาจอดรีวิวข้างหน้าซึ่งเอาว่าตากแดดเลยตอนนี้ผมหลังแฉะเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวที่ใหม่ว่าผมจะทำมุมรีวิวว่าแสงสีอะไรนี่สวยเลย แล้วก็ที่สำคัญไม่ร้อนด้วยอย่างไงผมนี่เจอแดดจ้าๆนะครับนี่เงาแดด <laughs> เอาว่าเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันว่าผมจะย้ายไปเมื่อไหร่นะครับ ยังไงถูกใจอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับยังไงขอบคุณมากที่ดูกันถึงติดตามกันนะครับ โอเคไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ